สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ TalelinkStory โดยในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่าถึงประวัติของตัวละครในเกม LOL หรือ League of Legends ซึ่งใน part นี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่าถึงบุคคลที่อยู่ในเมืองซอน เมืองที่ตกอยู่ภายใต้ระบอบของเมือง PILTOVER นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้เล่าประวัติของตัวละครในเมืองนี้ไปแล้ว หากใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามคลิปนี้กันก่อนได้เลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ หากผมมีการพูดส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไป ก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยซึ่งถ้าหากใครที่อยากจะแชร์เนื้อหาหรือข้อคิดดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างนี้ได้เลยนะ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมประวัติของตัวละครในเกม League of Legends ในฝั่งของเมืองซอนกันได้เลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราก็จะขอเล่าถึงประวัติเมืองซอนกันสักคร่าวๆก่อนนะครับ โดยในเมืองนี้เดิมทีเป็นดินแดนที่อยู่ทางฝั่งใต้ของเมือง PILTOVER แต่ด้วยจากการยุบตัวของพื้นดินที่เกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ กลายเป็นเมืองที่คนชนชั้นสูงไม่มีใครอยากจะเหลียวแลทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยมลพิษ ขยะ สิ่งโสมมต่างๆมากมาย รวมไปถึงผู้คนในเมืองที่น่าสงสาร พวกเขาต่างพากันหิวโหย และค้นหาเศษขยะเพื่อประทังปากท้อง สวัสดิการต่างๆที่ชาวเมืองควรจะได้ กลับได้รับการปันผลมาเพียงน้อยนิดเท่านั้นทำให้เมืองซอนกลายเป็นเมืองของเหล่าอาชญากรและโจรมากมาย กฎหมายในเมืองแห่งนี้ไม่อาจรุนแรงได้ หากไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเมืองเบื้องบนซะก่อนทำให้ยิ่งกลายเป็นเมืองที่น่าหวาดกลัว และคุณภาพชีวิตย่ำแย่มากขึ้นไปอีก ใครที่ไม่มีความกล้าแกร่งพอ จะไม่สามารถอยู่รอดได้ในเมืองแห่งนี้ได้เลย แต่ความโหดร้ายนั้นมันก็ยังพอมีสิ่งดีๆอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนเหล่านี้ครับ นั่นก็คือ 1. Vander ประวัติของ Vander นั้นไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่นะครับ โดยเขาเคยเป็นกลุ่มผู้นำชาวเมืองซอน ที่ได้ก่อการจลาจลต่อต้าน PILTOVER เนื่องจากสภาพความเป็นอยู่ และสิ่งที่ชาวเมืองด้านบนมองข้ามทำให้ชาวเมืองชั้นล่างตกอยู่ในความยากลำบาก Vander จึงได้รวบรวมพรรคพวก เพื่อเปิดศึกเรียกร้องอิสรภาพของชาวซอนกลับคืนมา แต่สิ่งที่พวกเขาได้นั้นมันช่างไม่คุ้มค่าเสียเลย เขาสูญเสียผู้คนไปไม่น้อย หนึ่งในนั้นก็คือพ่อแม่ของ Vi และพาวเดอร์ทำให้เขากลายเป็นพ่อบุญธรรมของพวกเขาไป Vander ยุติสงครามและตอบรับข้อเสนอของชาว PILTOVER โดยในปัจจุบันเขาได้ก่อตั้งร้านบาร์ที่มีชื่อว่า Last Drop นอกจากนี้แล้วเขายังมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับเกรสันผู้พิทักษ์ในเมือง PILTOVER อีกด้วยครับ 2. Silco Silco จัดได้ว่าเป็นเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล และเป็นอาชญากรเถื่อนในเมืองซอนมายาวนานหลายปี เขาเป็นคนที่โหดเหี้ยม และกระหายในอำนาจ ซึ่งจากผลงานและกองกำลังในการส่งออก Shimmer ทำให้เขาสามารถต่อรองกับดินแดนเบื้องบนอย่าง PILTOVER ได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียว ความปรารถนาของชายผู้นี้คือการสร้างดินแดนเบื้องล่างที่ไม่มีใครเหลียวแล ให้กลายเป็นเมืองซอนสุดป่าเถื่อน และคงอำนาจได้อย่างสง่างาม ชีวิตในวัยเด็กของ Silco เขาเป็นพี่น้องร่วมกันกับ Vander ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพี่น้องกันทางสายเลือดหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามโดยสถานการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ทำให้ Vander จำเป็นจะต้องทรยศ Silco และพยายามฆ่าด้วยการกดน้ำให้ตาย แต่ Silco สามารถรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้ เนื่องจากว่าเขาได้คว้ามีดของ Vander เข้าแทงที่พี่ชายของเขาทำให้เขาหลุดจากเงื้อมมือของพี่ชายมาได้ แต่สารเคมีในน้ำที่ปนเปื้อนมากเกินไปทำให้ใบหน้าของเขาเกิดรอยแผลเป็น และสูญเสียตาซ้ายในที่สุดครับ Silco โกรธแค้นและไม่มีวันให้อภัยต่อ Vander ได้ แต่ในทางผลงานและทัศนคติของกันและกัน เขายังคงให้ความเคารพ Vander อยู่ตลอด Silco บากบั่นรวบรวมกำลังพลและกองทัพเพื่อตั้งตนเป็นใหญ่ในดินแดนเบื้องล่าง Silco ได้รับบาดเจ็บจากตาซ้ายจนต้องหายารักษาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และนั่นก็ทำให้เขาได้รู้จักกับซินชายผู้หลงใหลในวิทยาศาสตร์ ซินสามารถสร้างยาชะลออาการบาดเจ็บของ Silco ได้ และนั่นก็คือต้นแบบของการผลิตสาร Shimmer สารที่สร้างภูมิคุ้มกันและพละกำลังเหนือมนุษย์ชั่วคราว แต่จะทำให้ร่างกายโหยหาและอยากอยู่เสมอ Silco ใช้มันหยอดตาในปริมาณที่จำกัดทำให้เขาสามารถคงอยู่ต่อไปได้ ไม่อย่างนั้นอาการคลุ้มคลั่งของเขาจะออกมาในสักวันนั่นเอง หลายปีต่อมา Silco ได้เรียนรู้จากเด็กกาดลูกน้องของเขาว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งทำให้เกิดการระเบิดในระหว่างการปล้นในเมือง PILTOVER และพวกของ Enforcer หรือตำรวจนั้นก็ได้ตามล่าพวกเขาอย่างเต็มที่ เมื่อตระหนักได้ว่านี่เป็นโอกาสของเขาที่จะทำให้ Vander รับรู้ถึงความเจ็บปวดและอิทธิพลที่เขาสร้างมาโดยตลอด เขาจึงสั่งให้มาคัส นักเลงเล่ร่อนแถวนั้น ทดลองใช้สาร Shimmer เพื่อจับตัว Vander ไป แต่เกรสันและเบนโซขัดขวางทำให้พวกเขาถูกฆ่าตายในที่สุด ก่อนจะมาเป็นเหตุการณ์ที่วายเข้ามาช่วยเหลือ Vander และพาวเดอร์ได้ระเบิดโรงงานนั้นไป จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องนั่นเอง เมื่อ Vander จากไป Silco ก็ได้ขึ้นครองอำนาจในเมืองซอนอย่างรวดเร็ว เขาสร้างอาณาจักรของอาชญากรจากการขาย Shimmer ให้กับเหล่ามวลชน และยังเข้าครอบครองลัสดรอปบาร์เก่าของ Vander อีกด้วย อันที่จริง Silco ถือว่าเป็นตัวละครร้ายที่มีมิติ และแนวคิดหลักการที่สุดยอดมากๆ หากใครที่ได้ดู Arcane เนี่ย เราจะเข้าใจถึงประวัติและความคิดของเขาว่าทำไมเขาถึงต้องทำเช่นนั้น ซึ่งคุณอาจจะเกลียดตัวละครนี้ไม่ลงเลยล่ะครับ 3. Vi หรือไวโอเลตเกิดขึ้นมาในเมืองซอน เธอสูญเสียพ่อแม่ไปในระหว่างสงครามกลางเมือง รวมไปถึงพาวเดอร์ด้วยเช่นกัน โชคยังดีที่ Vander เจ้าของร้านขายเหล้าที่เป็นทั้งหัวหน้ากลุ่ม และเป็นอิทธิพลใหญ่ในเมืองซอน ได้เก็บพวกเธอมาเลี้ยงจนเติบโต Vi เป็นผู้หญิงที่มีนิสัยป่าเถื่อน เธอชื่นชอบการต่อสู้และเป็นคนเลือดร้อนขั้นสุด จนบางทีเนี่ย เธอก็มักจะทำอะไรผิดพลาด และไม่คิดหน้าคิดหลังอยู่เสมอ Vi มีกลุ่มเพื่อนสนิทที่ออกขโมยของในเมืองด้านบน รวมไปถึงพาวเดอร์ด้วย ในครั้งหนึ่ง Vander ได้ถูก Silco บุคคลที่เป็นดั่งน้องชายสุดที่รัก แต่ต้องมาบาดหมางกันในเรื่องอดีต ซึ่งก็ได้ถูกจับตัวไป Vi รีบตรงดิ่งไปช่วยเหลือ และต่อสู้กับพวกของ Silco โดยสั่งให้พาวเดอร์รออยู่ที่บ้าน อย่าคิดออกไปไหนเด็ดขาด แต่พาวเดอร์ที่เป็นคนไม่เอาไหนอยู่แล้ว กลับดื้อที่จะแอบออกมาช่วยพี่สาวของตัวเอง โดยฝีมือการประดิษฐ์ระเบิด และจากที่เธอแอบไปขโมยหิน Hextech ของ Jayce นักวิทยาศาสตร์หนุ่มผู้มากความสามารถมาทำให้ระเบิดที่เธอสร้างนั้นทำปฏิกิริยาขั้นรุนแรงทำลายโกดังผลิตสาร shimmer ของ Silco จนราบคาบ แรงระเบิดส่งผลให้เพื่อนของ Vi ตายในทันที ซึ่งนั่นก็เป็นเพื่อนของพาวเดอร์ด้วยเช่นกัน รวมไปถึง Vander ที่เข้าปกป้อง Vi จากแรงระเบิดทำให้ Vi เสียใจจนแทบคลั่ง เมื่อเธอรู้ว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของพาวเดอร์ เธอจึงโกรธเลือดขึ้นหน้า ตบหน้าน้องสาวอย่างแรง และพูดทำร้ายจิตใจด้วยความโมโห สิ่งนั้นจึงทำให้พาวเดอร์ช็อกกับเหตุการณ์จนฝังรากลึกเข้าไปในจิตใจ จนกลายเป็นคนวิกลจริตในเวลาต่อมา Vi ทิ้งพาวเดอร์ไปอย่างไม่ใยดี แต่ในระหว่างนั้น Silco ที่รอดมาได้ ก็ได้โอบอุ้มเด็กน้อยพาวเดอร์เอาไว้ และตัดสินใจที่จะชุบเลี้ยงเพื่อสร้างปีศาจร้ายขึ้นมา หลายปีให้หลัง Vi จมปลักอยู่ในคุก ใช้ชีวิตโดยไร้แก่นสาร จนเมื่อเคทเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตามสืบหาตัว Silco เจ้าพ่อค้ายาผลิตสาร shimmer ที่เปรียบเสมือนยาเสพติดที่ให้ทั้งพลังและความสามารถที่เหนือมนุษย์ รวมไปถึงเริ่มใช้อิทธิพลในการล้ำเส้น เข้ามาต่อรองในเมือง PILTOVER ทำให้เคทจำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือจาก Vi เนื่องจากว่าเบาะแสที่เกิดขึ้น มันคือภาพวาดที่คล้ายคลึงกับของพาวเดอร์น้องสาวที่เธอทิ้งไปนั่นเอง Vi ยอมร่วมมือกับเคทและออกสืบสวนไปด้วยกันจนไปพบเข้ากับจิงส์หนึ่งในนักฆ่าที่ทำงานให้กับ Silco ซึ่งเธอมีอาการวิกลจริตขั้นรุนแรงทำให้เธอมักจะชอบพูดอยู่คนเดียว และฆ่าคนไปโดยไร้เหตุผล จิงส์เป็นหญิงสาวที่ชื่นชอบการประดิษฐ์อาวุธหรือระเบิด เธอเป็นคนที่เดาใจยากยิ่ง และไม่ลังเลที่จะเหนี่ยวไกปืน เพื่อเป่าหัวใครสักคนให้ตายในทันที ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว จิงส์เองนั้นก็คือพาวเดอร์น้องสาวของ Vi ที่จิตใจไม่ปกติ เพราะช็อกฝังใจกับอดีตอันแสนผิดพลาดของเธอไป Vi เมื่อรู้ว่าเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้จิงส์กลายเป็นแบบนี้ จึงพยายามขอโทษและเกลี้ยกล่อมให้จิงส์กลับมา แต่จิงส์ดันไปเกลียดชังเคสที่ชอบอยู่ใกล้ชิดกับ Vi จนเกิดเป็นความโกลาหลขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายบทสรุปของจิงส์ก็ได้เลือกที่จะเดินคนละเส้นทางกับ Vi ในที่สุด 4. จิงส์ จิงส์เคยเป็นน้องสาวของ Vi มาก่อน เดิมทีเธอมีชื่อว่าพาวเดอร์และชอบออกไปเที่ยวกับ Vi และกลุ่มเพื่อนๆอยู่เสมอ เธอมีความสามารถในการประดิษฐ์ของเล่น ซึ่งของเล่นเหล่านั้นสามารถทำปฏิกิริยาระเบิดที่รุนแรง พอจะฆ่าชีวิตคนได้เลย แต่ด้วยขั้นตอนและความรู้ที่ยังไม่มากพอทำให้ในตอนเด็ก เธอมักจะล้มเหลวในระหว่างการทะเลาะวิวาทกับฝูงนักเลงในเมืองซอน จน Vi ผู้เป็นพี่สาวต้องเข้ามาช่วยเหลืออยู่ตลอด พาวเดอร์รักพี่สาวของเธอมาก จนอยากจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้อง Vi ให้ได้ แต่ด้วยความอ่อนแอและความสะเพร่าทำให้พาวเดอร์กลายเป็นที่ไม่ต้องการของกลุ่ม และมองว่าเป็นตัวปัญหาทุกครั้ง ที่เผชิญกับเรื่องราวหน้าสิ่วหน้าขวาน ครั้งหนึ่ง Vander พ่อบุญธรรมของพาวเดอร์และวายถูก Silco พ่อค้าอิทธิพลใหญ่จับตัวไป วายพยายามกำชับไม่ให้พาวเดอร์ตามไปด้วยเพราะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายไปแต่พาวเดอร์ประเมินสถานการณ์มาแล้วว่าพวกเขาไม่น่ารอดแน่ถ้าหากไม่มีเธอไปด้วยเธอจึงนำของเล่นที่ติดตั้งกลไกกับ Hextech อัญมณีที่คงประสิทธิภาพให้เกิดการระเบิดขั้นรุนแรงได้เมื่อพาวเดอร์มาถึงเธอได้เห็นว่าวายเข้าขั้นจวนตัวจนแทบจะสู้ไม่ไหวเธอจึงใช้อุปกรณ์ระเบิดนี้ระเบิดโรงงาน shimmer ของ Silco ราบเป็นจุณแม้กระทั่งเธอเองก็ยังตกใจว่าอานุภาพมันร้ายแรงมากขนาดนี้เชียวเหรอ เธอภูมิใจมากที่สร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูได้เป็นครั้งแรกแต่ครั้งแรกของเธอนั้นมันแลกมากับการตายของ Vander และเพื่อนๆของวายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาวายโกรธแค้นพาวเดอร์มากจึงตบหน้าและขับไล่ด้วยถ้อยคำรุนแรงคำพูดนั้นกระทบกระเทือนถึงจิตใจของพาวเดอร์ทำให้เธอกลายเป็นคนวิกลจริตตั้งแต่นั้นมา พาวเดอร์ได้รับการช่วยเหลือจาก Silco ที่รู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้แม้ว่าเธอจะเป็นคนระเบิดโรงงานทิ้งก็ตามแต่เขาก็ยังคงชุบเลี้ยงและสั่งสอนให้กลายเป็นนักฆ่าผู้มีความผิดปกติทางจิตและนั่นจึงกลายเป็นที่มาของชื่อจิงส์จอมวายร้ายที่สร้างปัญหาอาชญากรรมไปทั่วเมือง PILTOVER และเมืองซอนนั่นเองครับ 5. Ekko Ekko เกิดมาพร้อมกับมันสมองระดับอัจฉริยะเขามีความสามารถในการประดิษฐ์เครื่องจักรได้ง่ายๆแม้ว่าเขาจะยังเด็กกว่าคนอื่นๆก็ตามพ่อแม่ของเขาทำงานอยู่ในโรงงานที่ต้องแลกค่าแรงกับเงินอันน้อยนิดพ่อค้าจอมโลภในเมืองซอนยอมทำอะไรดั่งใจได้อยู่แล้วทำให้ Ekko ต้องหางานทำในร้านของเบนโซเพื่อหาเงินมาช่วยจุนเจือครอบครัวและนั่นจึงทำให้เขาได้เรียนรู้กลไกของการทำงานในเครื่องจักรและนาฬิกามากขึ้นเรื่อยๆ Ekko ได้มีโอกาสขึ้นไปยังเมือง PILTOVER แต่แทนที่เขาจะประทับใจในความอุดมสมบูรณ์ของเมืองแห่งนั้นเขากลับมองข้ามและหวังจะสร้างความเจริญก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีจากเศษซากของเมืองซอนให้ดังไกลกว่านี้ Ekko จึงพยายามฝึกฝนและเรียนรู้ที่จะประดิษฐ์อุปกรณ์หลายๆอย่าง ครั้งหนึ่งเบนโซถูกฆาตกรรมโดยเด็กที่ถูก Silco ทดลองจากสาร shimmer Ekko ที่แอบซุ่มดูอยู่ด้วยความกลัวและความเสียใจจึงเจ็บแค้นตัวเองที่ไม่สามารถทำอะไรได้เช่นเดียวกับวายในตอนนั้นที่เห็น Vander ถูกจับตัวไปจึงกลายเป็นเหตุการณ์ที่วายเข้าไปบุกโรงงานของ Silco และพาวเดอร์ระเบิดโรงงานนั้นนั่นเอง Ekko เริ่มผูกมิตรกับเด็กในตรอกของเมืองซอนมากมายและหาผู้ร่วมอุดมการณ์ในการสร้างสถานที่ที่หนึ่งที่อยู่ได้ด้วยอุดมคติของพวกเขาซึ่งเป็นที่ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสงบร่มรื่นและอยู่นอกเหนือภัยอันตรายที่คนนอกจะนึกถึงได้ Ekko เรียนรู้และทดลองสิ่งประดิษฐ์เครื่องมือต่างๆเขาได้เป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มไฟเออร์ไลท์ที่เข้าสกัดการนำส่งออก shimmer ของ Silco จนจิงส์หรือพาวเดอร์ต้องมาจัดการซะเองแต่อย่างไรก็ตาม Ekko ก็ได้คิดว่าพาวเดอร์นั้นได้ตายไปแล้ว ในคืนหนึ่ง Ekko ได้พบเจอกับคริสตัลวิเศษจากซากห้องทดลองที่ถูกทำลายมันคือ Hextech ที่ถูกนำไปเป็นพลังงานไม่จำกัดเขามองเห็นถึงหนทางอะไรบางอย่างในตัวของมันทำให้เขาเริ่มทำการทดลองอย่างเอาเป็นเอาตายและนั่นจึงทำให้เขาค้นพบว่ามันสามารถใช้ย้อนเวลาและกายภาพได้ถึงแม้จะเป็นเพียงเสี้ยววินาทีก็ตามแต่มันก็อาจเป็นประโยชน์ต่อเขาได้ในสักวันเขาเริ่มทำการศึกษาค้นคว้าจนในที่สุดเครื่องมือที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อสร้างความเสถียรในการย้อนเวลาก็ได้เกิดขึ้นมันมีชื่อว่า Zero Drive และมันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ใช้เปลี่ยนแปลงชะตาบางอย่างในอนาคตก็เป็นได้ 6. วิกเตอร์ วิกเตอร์เป็นชาวเมืองซอน ดินแดนที่อยู่ภายใต้อาณานิคมของเมือง PILTOVER พ่อแม่ของเขาเป็นช่างฝีมือ ทำให้วิกเตอร์ซึมซับการประดิษฐ์และการซ่อมแซมเครื่องมือหลาย ๆ อย่างได้อย่างเชี่ยวชาญ เพียงแต่ว่าวิกเตอร์นั้นเป็นคนที่มีร่างกายอ่อนแอ และนั่นส่งผลให้เขาต้องใช้ไม้เท้าในการพยุงตัวเองเดินตลอดเวลา เขาสนใจใฝ่เรียน และฝึกฝนทักษะของตัวเองยิ่งกว่าอะไร จนเมื่อโตขึ้นวิกเตอร์สามารถไต่เต้าหน้าที่การงาน และมีหน้าตาในระดับหนึ่งของเมือง PILTOVER ได้อย่างสมศักดิ์ศรี วิกเตอร์มีความทะเยอทะยานในการสร้างเครื่องจักรเพื่ออยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของเมือง PILTOVER ให้มีความพัฒนายิ่งขึ้นไปอีก นั่นเป็นช่วงประจวบเหมาะที่เขาได้เจอกับ Jayce นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าพลังงานเวทมนต์อย่าง Hextech ซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นการละเมิดกฎของทางสภา แต่ Jayce ก็ไม่ยอมฟังทำให้วิกเตอร์ที่เมื่อลองอ่านทฤษฎีดูแล้ว มันมีความเป็นไปได้ จึงลองยื่นมือเข้าช่วยทำให้พวกเขากลายเป็นคู่หูกัน และค้นพบธาตุพลังงานใหม่ที่จะฉุดดึงเมือง PILTOVER ไปสู่ความรุ่งเรืองได้ Jayce รอดพ้นจากความผิดและกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์หน้าใหม่ที่ครองใจคนไปทั่วเมือง โดยมีวิกเตอร์คอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังด้วย นานวันเข้า วิกเตอร์หมกมุ่นอยู่กับ Hextech และค้นพบว่ามันดูเหมือนจะมีชีวิตจิตใจ และสามารถเปลี่ยนอนุภาคอินทรีย์สารได้ แต่มันยังไม่เสถียรพอ เขาจึงจำต้องใช้ตัวเอง ทดลองอยู่หลายต่อหลายครั้ง วิกเตอร์นึกขึ้นได้ว่าเขาเคยมีอาจารย์ที่ช่วยฝึกฝนเขาในเรื่องของการสกัดสาร Shimmer สารเสพติดที่น่ากลัว แต่ในตอนนั้นมันยังไม่เสถียรพอเท่ากับตอนนี้วิกเตอร์จึงลงไปปรึกษาและทดลองใช้สาร Shimmer เข้ากับธาตุของ Hextech ดู ปรากฏว่ามันมีโอกาสได้ผล แต่ก็ยังต้องใช้เวลามากพอสมควร วิกเตอร์เป็นคนสร้างหุ่นโกเลม หรือที่เรียกกันว่าบลิสแคงขึ้นมา เพื่อช่วยในการเก็บกวาด ซึ่งบลิสแคงนับว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ได้รับความสนใจต่อสภา และต้องการจะนำไปศึกษาเพื่อพัฒนาต่อยอดต่อไป แต่วิกเตอร์ไม่เห็นด้วย หากว่ามันมีอานุภาพร้ายแรงขึ้นมา มันอาจจะส่งผลต่อความหายนะในเมืองก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็แพ้จากมติไปทำให้วิกเตอร์จมอยู่กับงานของตัวเอง และตั้งหางเสือในชีวิตใหม่อีกครั้ง เขาจะไม่ทนต่อการรอคอย ในหนทางที่จะพบเจอกับพลังใหม่ ดังนั้นวิกเตอร์จึงเลือกที่จะผ่าตัดตัวเอง เพื่อดัดแปลงร่างกายตัวเองทีละนิด จนกลายเป็นเครื่องจักรในเวลาต่อมา และแล้วก็ดูเหมือนว่าความรู้สึกของวิกเตอร์จะค่อยๆจางหายไป รวมไปถึงตัวตนของเขาด้วยเช่นกัน แต่เจตจำนงในความคิดของเขาก็ยังคงทำหน้าที่ทุกอย่าง เพื่อปกป้องเมือง PILTOVER และผู้คนต่อไป 7. ซิน ซินเคยเป็นนักเคมีวิทยาที่ชาญฉลาด เขาฉายแววอัจฉริยะมาตั้งแต่แรกเริ่ม และริเริ่มการค้นคว้าศาสตร์ใหม่ อย่างการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อต้องการจะพัฒนาส่งเสริมให้เทคโนโลยีในเมือง PILTOVER ได้ก้าวล้ำขึ้นไปอีกขั้น แต่ทว่าดูเหมือนว่าผู้คนจะให้ความสนใจกับธาตุใหม่อย่าง Hextech ซะมากกว่าทำให้เขาแทบจะไม่ได้ยืนในฐานะนักวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นัก เมื่อความสุดโต่งของเขาได้กลายเป็นที่ไม่ต้องการทำให้ทางวิทยาลัยตัดเงินทุนสนับสนุนของเขาในการทำงาน จนเขาต้องหนีลงไปอยู่ในเมืองซอน อารยธรรมชนชั้นล่าง โชคดีที่ศิลป์มีความสามารถในการประดิษฐ์และการคิดค้นโดยใช้ศาสตร์แปรธาตุในการเนรมิตเครื่องมือสุดล้ำขึ้นมา น่าจะเป็นการตอบโจทย์ของพ่อค้าที่ยอมแลกเงินเพื่อซื้อเครื่องมือแสนไฮเทคในดินแดนของพวกเขา ซึ่งสร้างชื่อเสียงในวงการใต้ดินอย่างมาก ซินหมกมุ่นอยู่กับงานของเขา ภายใต้การทำงานในอุตสาหกรรมขนาดย่อม เขาใช้ประโยชน์ของตัวเองมุ่งมั่นในการทำงาน และทำการวิจัยเชิงแปลกๆไปด้วยนับว่าเป็นเรื่องที่ดีในเมืองซอนแห่งนี้ ไม่มีกฎหมายเรื่องการละเมิดทำการวิจัยในแบบของ PILTOVER เขาจึงสร้างน้ำยาที่ทำให้ตัวเองรู้สึกตื่นตัว และทำงานได้คราวละหลายชั่วโมง ก่อนจะสงบนอนลงไปยาวนานหลายวันให้หลัง ความหมกมุ่นทุ่มเท และผลงานในเรื่องชื่อของเขา ได้เกิดไปสะดุดตากับเหล่านักลงทุน และเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลหลายต่อหลายคนด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือผู้บัญชาการกองทัพของน็อกซัสนามว่าเอมี่สแตนได้ว่าจ้างให้เขาประดิษฐ์อุปกรณ์จากการเล่นแร่แปรธาตุให้เป็นอาวุธที่แกร่งพอจะพลิกสถานการณ์ในสงครามเมืองน็อกซัสได้ เพื่อตอบแทนชีวิตอันสุขสบายของเขาไปตลอดชาติ แน่นอนว่าซินส์ไม่ลังเลที่จะรับข้อเสนอ เขาใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มี สร้างอาวุธชิ้นใหม่ขึ้น ซึ่งมันก็ได้ผลดีเกินคาด ฝั่งของเอมี่สแตนได้รับชัยชนะจากสงคราม แม้แต่พรรคพวกของนางเองก็ยังหวาดกลัวต่ออุปกรณ์ที่ซินสร้างขึ้น เขากลายเป็นคนที่มีอิทธิพล และมีกองทัพคอยคุ้มครอง และนั่นเอง เมื่อเขามีทั้งเงินทุน อำนาจ และพันธมิตร ซินจึงได้ตั้งหน้าตั้งตาประดิษฐ์บางสิ่งบางอย่างต่อไป เพื่อเอาชนะอานุภาพอย่าง Hextech และการปกครองของ PILTOVER 8. เออร์กอต เออร์กอตเคยเป็นเพชฌฆาตที่น่าเกรงขามแห่งดินแดนน็อกซัส แต่เนื่องจากเขาถูกทรยศ และถูกจัดฉากให้ออกมานอกเมืองและถูกใส่ร้ายทำให้เขากลายเป็นอาชญากรในคุกเหมืองในเมืองซอนนั่นเอง ความโหดร้ายและความทรมาน เขาฝังรากลึกลงไปในร่างของเออร์กอตโดยมันเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน เขาแข็งแรงพอที่จะทนมันได้ แต่ความเย็นชาในจิตใจกลับมีมากยิ่งกว่า ท้ายที่สุด เมื่อวันที่เขาเริ่มรู้สึกว่าการใช้ดาบเฉือนเข้าไปที่เนื้อ มันไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไปแล้ว เออร์กอตจึงทำการก่อจลาจลในคุก และเข้าปกครองคุกแห่งนี้ซะเอง เขาใช้วิธีปลดปล่อยนักโทษ ด้วยแรงระเบิดมหาศาล และหนีออกมาพร้อมกับลูกสมุนของเขาทำให้เขากลายเป็นผู้ร้ายที่ครองส่วนหนึ่งของซอนไปอย่างง่ายดาย เออร์กอตยึดอำนาจในเรือนจำและสถานที่ต่างๆ เขาสำราญใจไปกับการทดลองสิ่งใหม่ๆเพื่อความอยู่รอด ซึ่งแน่นอนว่าเขารู้ดีว่าในตัวเขามีจุดอ่อนที่ใหญ่พอสมควร เออร์กอตจึงตัดสินใจผ่าตัดเปลี่ยนแปลงร่างกายส่วนนั้น ให้กลายมาเป็นอาวุธหรือจุดแข็ง เพื่อสร้างพละกำลังของเขาขึ้นมา เออร์กอตเริ่มต้นก่อการจลาจลอีกครั้ง โดยการเผาทำลายแหล่งผลิตเทคโนโลยีเคมี ในเมืองของ PILTOVER เขาสร้างความปั่นป่วนและทลายเปิดคุกต่างๆ มากมาย โดยจากวันนั้นเป็นต้นมา ยุคแห่งการปกครองโดยใช้ความหวาดกลัว ก็กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาได้ขยายเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว 9. Janna Janna เป็นวิญญาณแห่งสายลมลึกลับ แห่งโลกโบราณ ที่มาเพื่อปกป้องชาวซอน ที่ถูกรังแกจากผู้ที่แข็งแกร่ง แต่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่า เธอไม่มีกายทิพย์ที่แน่ชัด แต่เมื่อใดก็ตามที่เธอปรากฏตัวออกมา ผู้คนก็สามารถเห็นเธอได้ในทันที ในช่วงเวลานานนับหลายชั่วกัปชั่วกัลป์ Janna ได้เห็นความรุ่งเรืองและการล่มสลายของอารยธรรมต่างๆในหลาย ๆ เมือง เธอสัมผัสได้ถึงความโศกเศร้า ความสุข และความมีอยู่ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเธอหลีกเลี่ยงที่จะละเลยมันไปไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งนี้จึงกลายเป็นหน้าที่และเจตจำนงของเธอ ที่อยากจะปกป้องเหล่าผู้คนที่เดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือนั่นเองครับ 10. Dr.Mundo Dr.Mundo เดิมทีเคยเป็นผู้คุ้มกฎของเคมบารอน ผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในเมืองซอน ซึ่งเขาดันเกิดไปทำงานผิดพลาด หรือทำให้หัวหน้าไม่พอใจอย่างมาก ทำให้ชีวิตของเขาถูกนำไปสู่โรงพยาบาลออสเวล โดยเป็นที่รู้จักกันไปทั่วว่า มีวิธีการรักษาที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรม และมุนโดจะต้องเข้ารับการรักษาแบบนี้ ซึ่งไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย แต่เรียกว่าเป็นการทรมานซะมากกว่า ตลอดเวลาหลายเดือนนั้น มุนโดต้องทนทุกข์ทรมานกับความเลวร้ายจากผู้ดูแล และการทดลองสารพัดรูปแบบที่ถูกนำมาใช้โดยไม่คำนึงถึงชีวิตเขาเลยแม้แต่น้อย เขาไม่มีทางรอดพ้นจากเงื้อมือคนเลวพวกนี้ ซึ่งทางเดียวที่จะหลุดออกไปได้นั้น ก็คือต้องแอบหนีไปอย่างเดียว จากการควบคุมที่แน่นหนาทำให้เขาแทบจะไม่มีหวังให้คิดเลยด้วยซ้ำ เส้นประสาททุกส่วนถูกไขทะลวงเข้าไป สมองถูกผ่าออก พวกเขาเริ่มแปรเปลี่ยนร่างกายอันสูงใหญ่ของเขา ให้มีกล้ามเนื้อกำยำเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ผลที่ตามมาก็กลับทำให้เขาสูญเสียตัวตนของตัวเองไปทีละเล็กละน้อยมุนโดสูญเสียความทรงจำที่เกี่ยวกับชีวิตในอดีตทั้งหมด และเริ่มคิดเองเออเองได้ว่า ตัวเขาเองนั้นเป็นหมอรักษาคนไข้ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ไม่อย่างนั้นเขาจะมาอยู่ในโรงพยาบาลนี้ทำไมล่ะ และในที่สุดวันที่เคมบารอนเดินทางมารับตัวผู้คุมกฎของเขา ออกจากสถานพยาบาล เขารู้สึกแปลกใจที่ไม่มีใครเดินออกมาต้อนรับเขา และพอเมื่อเขาเดินไปสำรวจยังภายในโรงพยาบาล ปรากฏว่าในนั้นล้วนเต็มไปด้วยศพและภาพน่าสยดสยอง เหนือซากศพเหล่านั้นมีร่างใครคนหนึ่งยืนอยู่ มันดูราวกับอสุรกายยักษ์สีม่วง ที่กำลังพูดพล่ามไม่เป็นภาษา มือของมันจับด้ามเลื่อยผ่าตัดไว้แน่นในกำปั้น ซึ่งนั่นเป็นฝีมือของอาวุธเลื่อยใบนั้นไม่ผิดเพี้ยน บารอนหน้าซีดเผือดในขณะที่เลื่อนสายตาขึ้นไป ใบหน้าของมุนโดปรากฏขึ้นท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดที่คลักคลุ้งไปทั่ว และเขาเองก็อาจจะเป็นรายต่อไปในนั้นก็ได้ 11. บลิสแข็ง บลิสแข็งเดิมทีเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทำหน้าที่กำจัดขยะของในเมืองซอนท่ามกลางสภาพแวดล้อมและอากาศที่เลวร้าย เมื่อใดก็ตามที่มันทำงานหามรุ่งหามค่ำจนเครื่องยนต์เริ่มมีอาการเสียแล้วล่ะก็ผู้ใช้ก็จะนำมันไปกำจัดทิ้งเพื่อหาซื้อตัวใหม่มาใช้แทน แต่ตัวนี้กลับโชคดีครับ เพราะว่าวิกเตอร์นักวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยอนุภาค Hextech ได้มาพบเจอเข้า และเกิดไอเดียนำมันมาดัดแปลง พร้อมกับฝังคริสตัลเฮกเข้าไปทำให้มันกลายเป็นหุ่นยนต์ที่กลับมาใช้งานได้อีกครั้งบลิสแข้งตื่นขึ้นมาและทำงานรับใช้วิกเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์ แต่ที่สมบูรณ์ไปกว่านั้นก็คือ มันสามารถวิวัฒนาการทางความคิด และทัศนคติของตัวเองได้เป็นอย่างดี เกินกว่าโปรแกรมที่วิกเตอร์ติดตั้งไว้ซะอีก บลิสแข้งมีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ ตีความ และคาดการณ์คำสั่งที่ได้รับในแต่ละวันได้ แต่สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นก็ใช่ว่าจะดี เพราะมันก็มักจะทำอะไรที่มากเกินควร หรือไม่ทำอะไรเลยอยู่เสมอ ในเวลาต่อมาให้หลัง วิวัฒนาการของบิดแข็งยังคงก้าวล้ำขีดจำกัดเดิมที่วางโปรแกรมไว้มาก มันมากซะจนมันสามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยสมบูรณ์แล้ว และตอนนี้พวกมันก็ได้ตระเวนไปยังทั่วเมืองใต้พิภพและตัดสินใจเลือกเองว่าควรจะนำพาเมืองซอนไปสู่ทิศทางใด เพื่อที่จะได้ก้าวขึ้นไปเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตครับ 12. ทวิช ทวิชเป็นหนูขนาดใหญ่ที่มีความสามารถและความฉลาดเป็นเลิศ โดยเฉพาะเรื่องของการประดิษฐ์อาวุธหน้าไม้ที่ทรงพลัง ทวิชเกิดมาในเมืองใต้อาณานิคมอย่างซอน ซึ่งถ้ามองดูก็รู้สึกต่ำตมมากพออยู่แล้ว ยิ่งเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนูแสนโสโครกไปอีก ยิ่งตัดสินใจได้เลยว่าไม่มีใครเหลียวแลเขาอย่างแน่นอน ทวิชมีความแตกต่างจากหนูทั่วไป เขาตระหนักรู้ได้หลังจากที่ไปเยือนใจกลางเมือง PILTOVER และฝังใจกับผู้คนในเมืองนั้น นาชาก็เป็นได้แค่ผู้ใจดีในคราบสัตว์ร้าย ภายในใจของพวกมันต่ำตมยิ่งกว่าสิ่งสกปรกไหนๆจะเทียบได้ซะอีกทำให้ทวิชเกลียดชังชาวเมือง PILTOVER และไม่ขอญาติดีด้วย เขาประดิษฐ์หน้าไม้เสริมพลังด้วยเทคโนโลยีแชมเทส ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ และมักจะออกสำราญไปยังที่ต่างๆ โดยทอขนาดใหญ่พอดีตัว หรือไม่ก็หมกตัวอยู่ในแซนด์วิชขึ้นรา หรือเศษอาหารอันแสนโอชาของเขา 13. วอร์วิก วอร์วิกคือสัตว์ประหลาดประเภทหมาป่าจอมกระหายเลือดแห่งเมืองซอน จากการทดลองแสนวิปริตและบ้าคลั่งของซินส์จนทำให้ร่างกายถูกหลอมรวมเข้ากับระบบถัง และเครื่องสูบฉีดอันซับซ้อน มันจะคอยสูบฉีดสารไปยังเลือดทำให้ระบบไหลเวียนเกิดการเร่งและพุ่งพล่าน แน่นอนว่าความสามารถเช่นนี้ทำให้จมูกของวอร์วิกไวต่อกลิ่นเลือดอย่างมาก จนทำให้เกิดการคลุ้มคลั่งได้ไม่รู้ตัว วอร์วิกมักจะออกล่าเหยื่อ ซึ่งจะเป็นอาชญากรมากมายที่เขาได้ยิน เดิมทีเขาไม่ได้เป็นร่างหมาป่ามาตั้งแต่เกิด แต่เป็นมนุษย์ทั่วไปที่เติบโตในเมืองซอนและใช้ชีวิตเยี่ยงนักเลง เขาได้เกิดถูกนำไปทดลองเข้ากับสารบางอย่างที่ซินผลิตขึ้น พร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบสารชนิดนั้น โดยเร่งปฏิกิริยาและกายภาพให้เกิดความแข็งแกร่งสูงที่สุดในร่างกาย ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการทดลองนี้อยู่ในช่วงไหนของชีวิตซิน แต่ในท้ายที่สุดวอร์วิกก็ทนรับสารนั้นไม่ไหว จนตายลงในเวลาต่อมา ซินเห็นว่าผู้ถูกทดลองตายไปกับความล้มเหลว จึงกำจัดศพทิ้ง แต่ทว่าเมื่อร่างกายของศพนั้นเย็นเยียบจนเกินไปแล้วสารในร่างกายนั้นกลับทำให้วอร์วิกตื่นขึ้น และเปลี่ยนรูปร่างกายเป็นหมาป่าจอมกระหายเลือดไปในนั่นเอง สิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คงจะมีเพียงแค่เลือด และอะไรก็ตามที่ประทังความหิวให้แก่เขาในทุกค่ำคืนเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์บางแห่งบอกเอาไว้ว่า คนที่จะได้กลายเป็นวอร์วิกใน Arcane ซีซั่น2นั้น มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น Vander ก็ได้ครับ 14. แซก แซกเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากสารพิษส่วนเกิน ที่ไหลผ่านรอยต่อทางเคมีในบ่อเก็บของเสียนับว่าเป็นเรื่องปกติมาก ที่เมืองซอนจะผลิตสารเคมีและของเสีย ไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือแก๊สออกมาไม่เว้นแต่ละวัน แต่ที่ไม่ปกติกว่าทุกวันก็คือ สิ่งมีชีวิตประเภทเมือกเหนียว กลับเจริญเติบโตได้ด้วยตัวของมันเอง หรือไม่ก็เกิดจากปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง ก่อนที่มันจะได้พบเจอกับ2นักวิทยาศาสตร์ และนำมาชุบเลี้ยง เขาได้เรียนรู้วิธีการซ่อมเครื่องยนต์ การรักษาคนหรือแม้กระทั่งทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือชาวเมือง ทั้งสองสั่งสอนให้เขารู้จักนึกคิดและไต่ตองได้ด้วยตัวเอง แซกเผชิญโลกและเหตุการณ์มาไม่น้อย จนในช่วงเวลาหนึ่ง เขาก็ได้สูญเสียนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นเหมือนดั่งทุกอย่างไป ปัจจุบันแซกอยู่เพียงตามลำพังในอุโมงค์ถ้ำขนาดใหญ่ เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ถูกเล่าลือกันไปทั่วเมืองซอน โดยวันดีคืนดีเมื่อมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น เขาก็อาจจะออกมาปกป้องชาวเมือง หรือไม่ออกมาเลยก็ได้ เพราะทุกครั้งที่เขาปรากฏตัว นั่นคือความหวาดกลัวของชาวบ้าน ที่เขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้นครับ 15 Ziggs เป็นเผ่าพันธุ์ชาวยอร์เดอร์ที่เติบโตมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการประดิษฐ์อย่างมาก เขามีความฉลาดล้ำและคิดค้นอะไรหลายอย่างได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพียงแต่ด้วยความที่เขาไม่รอบคอบพอทำให้เครื่องมือหรือสิ่งประดิษฐ์หลายอย่างล้มเหลวต่อหน้าผู้คนหลายครั้ง แม้กระทั่งครั้งหนึ่งที่ศาสตราจารย์ที่เขานับถืออยู่ได้ติดต่อขอดูการทดสอบสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำของเขาในสถาบัน เขาก็ยังคงทำให้มันระเบิดจนกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ได้ Ziggs ถูกศาสตราจารย์ไล่ด้วยความอับอาย แต่ในเวลาเดียวกันนั่นเอง กลุ่มสายลับของซอนเนสก็ได้ลักลอบเข้ามาในสถาบัน และลักพาตัวศาสตราจารย์ไปยังเมืองซอน นักคุกของกลุ่มซาวนิส ซึ่งมีกำแพงลายล้อมอย่างหนาแน่น กลุ่มกองกำลังของ PILTOVER ไม่สามารถทำลายกำแพงป้องกันได้เลย เนื่องจากความรุนแรงของอาวุธไม่เพียงพอ Ziggs จึงได้เกิดไอเดีย และใช้โอกาสนี้สร้างอาวุธสุดยอดขึ้นมา ซึ่งมันมีชื่อว่า Hexplosive ก่อนจะนำมันเข้าไปทำลายกำแพง และช่วยเหลือศาสตราจารย์ออกมาได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาจึงได้รับยศกิตติมศักดิ์ว่าเป็นคณบดีแห่งการทำลาย และได้รับข้อเสนอให้เขาสาธิตความสามารถของชาวยอร์เดอร์ให้ผู้อื่นได้รับรู้ และให้โลกได้ประจักษ์กันต่อไปครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับกับประวัติเรื่องราวคร่าวๆของตัวละครในเกม League of Legends ในดินแดนของเมืองซอน ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ